สวัสดีครับทุกทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับผม โอ้โห ต้องบอกว่าความอิ่มเอมยังไม่หมดไปไหนครับ ยังคงอยู่กับพวกเราชาวไทยตลอดครับ กับฟอร์มที่ยอดเยี่ยมที่ทีมชาติไทย นักฟุตบอลของเราครับผม ชนะทีมชาติอินโดนีเซียในเลกแรกรอบชิงชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ Suzuki สองพันยี่สิบ ไปด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ ฟังไม่ผิดครับ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับผม และวันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ผมจะนำคอมเมนต์จากแฟนบอลประเทศเกาหลีใต้ครับผม ต้องบอกว่าเขาติดตามการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ เพราะว่ามีโค้ชจากประเทศเกาหลีใต้ สองคนส่งเข้าประกวดครับผม หลังจากการแข่งขันเรามาชมครับว่าแฟนบอลเกาหลีใต้มีความคิดเห็นกันอย่างไรครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคอมเมนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆครับผม เมื่อพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ คอมเมนต์แรกครับผมบอกว่าอันดับฟีฟ่าของไทย หนึ่งร้อยสิบห้า นี้เป็นอันดับที่ไม่สมจริง คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์มากสำหรับปาร์คฮังซอที่จะคว้าแชมป์ด้วยการเอาชนะไทยเพราะพวกเขาเก่งมาก คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าราวกับว่าสงครามเวียดนามเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ ดูเหมือนว่ายังไม่มีประเทศใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะแซงไทยได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฟุตบอลระหว่างทีมชาติเวียดนามและทีมชาติไทยนั้นยอดเยี่ยมมากๆ ฉันคิดว่ามันคล้ายกับเรากับญี่ปุ่นนะ ก็เหมือนเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแปลกที่เขาดูดี แต่เขาได้อันดับสี่ในเอเชีย ต้องบอกว่าไทยอยู่ในคลาส สี่ ครับ เป็นในส่วนของคาซัคสถานเวียดนาม ไทย จีน อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และอื่นๆครับผม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอโทษนะ แต่ระดับมันต่ำมาก ดูเหมือนประเทศไทยกำลังไปได้สวย รอบคัดเลือกฟุตบอลโลกและรอบชิงชนะเลิศเอเชียครับ เป็นทักษะที่ยาก ต่อมาครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บอลผ่านของประเทศไทยนั้นยอดเยี่ยมพอที่จะชวนให้นึกถึงญี่ปุ่น และชนาธิปก็อยู่อีกระดับหนึ่งอย่างสมบูรณ์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อินโดนีเซียไม่สามารถแข่งขันกับไทยในแง่ของความแข็งแรงของร่างกายและเทคโนโลยี ชินแทยองจะต้องพบกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สี่ศูนย์ ในเกมแรก เว้นแต่ปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ในเกมที่สองที่จะเกิดขึ้น เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าอินโดนีเซียได้แพ้ไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันอ่านความคิดเห็นจากอินโดนีเซียและไทยด้วยเครื่องมือแปลอัตโนมัติ ฉันมองเห็นความสุภาพและความเคารพต่อประเทศอื่น ในกรณีของอินโดนีเซียร่างกายดูแคะเมื่ออ่านความคิดเห็นพบว่าพวกเขาเป็นคนหนุ่มจำนวนมากเราหวังว่าจะมีการแข่งขันที่ดีขึ้นในแมตช์ต่อไปคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยากดูแมตช์ระหว่างเกาหลีใต้กับไทยแหมผมก็อยากดูเหมือนกันนะครับผมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าช่วงนี้ประเทศไทยแข็งแกร่งมากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากล่าวกันว่าประเทศไทยเป็นความฝันของผู้เล่นฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะไปสู่ลีกอาชีพ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าระดับฟุตบอลในประเทศไทยสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นชัยชนะที่ไม่มีเงื่อนไขโดยไม่จำเป็นต้องเล่นเกมที่สองในนัดสุดท้าย โค้ชจากประเทศอินโดนีเซียชินแตยองก็ทำงานหนักและทำงานหนักเช่นกันโดยเฉพาะโค้ชทีมชาติเวียดนามปาร์คฮังซอเป็นเกมที่น่าผิดหวังมากยินดีด้วยประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าว้าวอีกระดับของเมืองไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยเหนือกว่ามากในแง่ของเกมและความแข็งแรงของร่างกายคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าความจริงที่ชินแตยอง โค้ชทีมชาติอินโดนีเซียเข้ารอบชิงชนะเลิศนั้นเป็นปาฏิหาริย์แม้แต่เมื่อหกเดือนที่แล้วอินโดนีเซียยังมีโอกาสทำประตูกับไทยมีการเติบโตอย่างน่าทึ่งอินโดนีเซียพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนับเป็นปาฏิหาริย์ที่อินโดนีเซียเข้าชิงชนะเลิศคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยอันดับหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยแลนด์ดีจริงๆถ้าไม่เซฟสุดๆน่าจะ แปดศูนย์ ใช่หรือไม่อันนี้ไม่รู้ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว้าวไทยแกร่ง ทีมชาติกำลังพัฒนาอ่าคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอินโดสู้ไทยไม่ได้เลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกาหลีจะชนะไทยที่บ้านไทยได้หรือไม่ ฉันพูดเล่นหรือฉันพูดจริง อันนี้ผมไม่รู้ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขนาดแตกต่างกันมากไป ฉันคิดว่าอินโดนีเซียเข้าชิงชนะเลิศเพราะโชคดีของเขาคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยเล่นเป็น pattern ของเป็นแบบฟอร์มของญี่ปุ่นอ่าประมาณนั้นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ใช่ว่าปาร์คฮังซอไม่ดีแต่ประเทศไทยนั้นแข็งแกร่งเสียเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าว้าว ฉันแสดงความคิดเห็นว่าจะสนุกถ้าประเทศไทยเอาชนะโค้ชเกาหลีคนที่หนึ่งคนที่สองและได้แชมเปี้ยนชิพฉันคิดตอนแรกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระแต่มันกลับกลายเป็นเรื่องจริง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันคิดว่าปาร์คฮังซอจะอายนิดหน่อยผมว่าก็พอสมควรเหมือนกันนะครับ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมประเทศไทยถึงทำให้ฉันนึกถึงประเทศบราซิลแหมต้องไม่ธรรมดาครับยิ่งฟังยิ่งฮึกเหิม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเฮ้ประเทศไทยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเยอรมนี ประเทศต่อไปเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าไทยคือนักเลงเอเชียอาคเนย์แน่ๆฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าทีมชาติเกาหลีเล่นกับทีมชาติไทยตอนนี้ ผมว่าไทยชนะเฮ้ยแหมไม่ธรรมดาจริงครับยิ่งฟังยิ่งบินได้ตอนนี้ต่อมาครับผมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าระดับของอินโดนีเซียต่ำเกินไปเมื่อเทียบกับประเทศไทยประเทศไทยมีการกำหนดเป้าหมายและการวิ่งที่ดีแต่อินโดนีเซียไม่มีการกำหนดเป้าหมายและไม่มีผู้เล่นที่เป็นนักวิ่ง เป็นการดีที่ได้เห็นโค้ชพาผู้เล่นเหล่านี้ไปสู่รอบชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยนั้นดีแต่ทำไมพวกเขาถึงไม่ผ่านรอบคัดเลือกเอเชียฟุตบอลโลกล่ะ อันนี้ก็น่าคิดครับอาจจะเป็นตอนนั้นที่เรายังไม่พร้อมเนาะอ่าแต่เจอกันใหม่ได้นะตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสุดท้ายคือรอบชิงชนะเลิศหรือรอบแรกกันแน่ จริงๆแล้วคือรอบชิงครับไม่ใช่รอบแรกครับ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นเพราะ โค้ช ของทีมชาติไทยเขาดีดูเหมือนว่าชัยชนะอยู่ใกล้แค่เอื้อมชินแตยองอาจจะต้องหวังแชมป์ในครั้งต่อไปเพราะตอนนี้ถูกนำถึง สี่ศูนย์ มันมากเกินไปคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าว้าวประเทศไทยกำลังฆ่าฉันตอนนี้ความแตกต่างระหว่างไทยและเกาหลีเป็นเพียงแค่กระดาษแผ่นเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าราชาราชาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือประเทศไทยอย่างแน่นอนเวียดนามทำได้ดีมากแต่ตอนนี้กำลังดูเหมือนว่าปาร์คฮังซอของเวียดนามกำลังหยุดอยู่กับที่คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แข็งแกร่งจริงๆและคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับแฟนบอลจากประเทศเกาหลีใต้ครับนอกจากนี้ยังมีความแตกต่างอยู่มาก อินโดนีเซียยังจำเป็นต้องเพิ่มทักษะ ไทยและเวียดนามมีทักษะที่คล้ายกันแต่ความเด็ดขาดนั้นมันเป็นเกมที่มีความแตกต่างแน่นอนครับไทยของเราแตกต่างมากๆครับ เป็นอย่างไรบ้างครับจบไปแล้วกับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลจากประเทศเกาหลีใต้ครับผมต้องบอกว่าปลื้มใจกันไปเต็มๆครับผมเองก็อยากจะบินได้ครับผมการแปลในครั้งนี้แปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติอาจมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับผมต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับและอย่าลืมครับเชียร์ทีมชาติไทยในปีหน้าครับวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยต่อไปนะครับมาชมว่านัดที่สองนี้เราจะยิงกันอีกกี่ลูกครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผมไทยแลนด์